มาเด้อพี่น้องมากินตำแตงตำแตงตีนไก่ ยั่วๆเผ็ดๆแซ่บๆจ้ามาเด้อจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะจ้ามื้อนี้มาพ้อกับ ช่องตามสไตล์แม่มะอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้แม่มะสิพาเพื่อนๆมากินตำตีนไก่ ตำแตงไส่ตีนไก่จ้าเพื่อนๆมาเด้อจ้าเพื่อนๆบ่เอาไรมาลงมือกินกันเลยเนาะจ้าหิวข้าวแห้งแห้ง มื้อนี้ก็กินกับข้าวเหนียวดำจ้า ผักก็มีผักสลัดเนาะจ้าแล้วก็มีบักแตง บักแตงอะไรจ้ะบักเขือบักเขือแต่ขอยเฮ็ดคลิปที่แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปช่วงนี้ข่อยก็เลยบ่ได้กินบ่มีเวลากินบ่มีฮอดเวลากินเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้ะ ก่อนกินเนาะจ้ากะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามสไตล์แม่มะในเด้อจ้ะเพื่อนๆมาเด้อจ้ะ ลงมือกินกันเลยจ้ะ ตำบักแตงค่ะทุกคน มาซิมตีนไก่กันก่อนนะจ๊ะเนาะ วันนี้อยากกินเผ็ดๆพี่น้อง กินข้าวกันกับข้าว แต่แซ่บบ่จ๊ะวะ อืม เผ็ด มาเด้อเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆทั้งบ้านจ้ะ กินเผ็ดๆน้ำกันให้มันส่วง อืม พอกินข้าวพี่น้องข้าวคำใหญ่ๆ อืมข้าวกันไม่กินมือ ตำบักแตงหยิบไปได้แล้วพี่น้องตำบักแตง ต้องใส่ซ้อนสดอย่างเดียว เด้อ อืม บ้านเขา อืม ผักสลัด เขาก็เป็นยังไง ตีนไก่ ตีนไก่นี่แม่มาแค่กระดูกออกแล้วจากเพื่อนๆ อืม อืม มาเด้อเพื่อนๆ จับ ไก่ไม่ได้สียังไง อืม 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 แซ่บอีหลี โดนๆกินก็ให้แซ่บด้วยพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี อืม อืม เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว อืม อืม ตาแดงนะพี่น้อง อืม อืม น้ำตาแตกเลยเดี๋ยวแล้วมันเนี่ย เผ็ดแล้ว กะ สำหรับคลิปนี้แม่มาก็ขอจบคลิปสำนี้เด้อจ้ะ แต่กินบ่ทันเบิดดอกแต่ตอนนี้แม่มาเผ็ดแห้ง ไห้แล้วน้ำตาแตกเดี๋ยว มีข้าวเหลืออีกห่อหนึ่งแม่มาสิไปกินหลังคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง เผ็ดหลายแต่ว่าก็แซ่บๆก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้เนาะจ้ะเนาะผู้ที่เขา ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกคนเด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ตายพี่แห้งเดี๋ยวไปกินถ่ายคลิปอีกค่ะ